เสพยาบ้าขโมยกรอบหน้าต่างค่ะ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเพจกลุ่มข่าวสารชาวปราณบุรี มีสมาชิกได้โพสต์ข้อความและภาพคนร้ายเตือนภัย ใครเคยพบบุคคลในภาพรบกวนแจ้งเบาะแสที่ โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หรือร้านรับซื้อให้รีบแจ้งเบาะแสก่อนจะโดนข้อหารับซื้อของโจร บุคคลในภาพทั้งสองคนได้ขโมยอลูมิเนียมไป เข้าถอดช่วงสามทุ่มและกลับมาเอาของช่วงเกือบเจ็ดโมงเช้า พิกัดโครงการเพลินพฤกษาหนองหอยเขาเต่า จากการสอบถามนายเอกพนักงานของโครงการเล่าว่า ทุกวันตนจะมีหน้าที่ตรวจตาตามโครงการต่างๆที่มีหลายแห่ง วันนี้พบความผิดปกติ เมื่อมาที่อาคารพาณิชย์สามหลังสุดท้าย กระจกหน้าต่างประตูหายหลายบาน จึงได้ขึ้นไปตรวจสอบชั้นสองของอาคารก็พบว่ามีร่องรอยการงัดประตูหน้าต่างแล้วนำกระจกมาวางไว้เกลื่อนห้องหลายสิบกรอบ ซึ่งคนร้ายเอาแต่กรอบที่เป็นอลูมิเนียมไป นอกจากนี้ยังพบอุปกรณ์เสพยาบ้าที่คนร้ายเสพแล้วทิ้งไว้ในห้องน้ำและกลางห้อง มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นหลายแสนบาท จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที มีคนร้ายเป็นชายสองคนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำแดงไม่ทราบทะเบียน เข้ามาหน้าอาคารพาณิชย์หลายคูหา ที่ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมสายเก่าปราณบุรีหัวหิน หมู่สี่ ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วมาหยุดที่อาคารใกล้หลังสุดท้าย ก่อนเดินหายเข้าไปภายในอาคาร ต่อมาเวลา หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายสองคนอีกครั้ง เห็นหน้าคนร้ายอย่างชัดเจน คนขี่สวมเสื้อยืดคอกลมสีชมพูกางเกงขาสั้น และคนซ้อนท้ายสวมเสื้อยืดคอกลมสีฟ้าสวมกางเกงขาสั้น โดยที่คนซ้อนท้ายเอากรอบอลูมิเนียมสีดำจำนวนหลายสิบท่อน วางไว้ตรงกลางและขี่ผ่านกล้องโครงการอย่างไม่สนใจ สำหรับพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกอำเภอ จะเกิดคดีลักทรัพย์เป็นประจำ ไม่ว่าสายไฟ เครื่องมือและผลผลิตทางการเกษตร แผงโซลาร์เซลล์ รถจักรยานยนต์เป็นต้น อยากจะให้ผู้การประจวบคีรีขันธ์ช่วยกวดขันเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวคนร้าย ที่ออกตระเวนลักทรัพย์ของประชาชนอย่างจริงจังเสียที ชาวบ้านจะได้นอนตาหลับนะครับ
ครับเป็นไงครับน้องช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่
เหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่วันที่วันที่สิบเอ็ดนะครับผมปกติผมก็จะต้องมาตรวจ สถานที่อยู่แล้วแล้วบังเอิญตรงเนี้ยครับผมหันมาเจอว่าชั้นสองมันไม่มีกระจก ผมเลยเข้ามาตรวจสอบดูอะครับก็เลยเจอว่าเฮ้ยมันถูกขโมยไปแล้ว ครับ
ในเบื้องต้นเราตรวจสอบในพื้นในที่เกิดเหตุมีอะไรบ้างที่เห็นนะ
เบื้องต้นขึ้นมาครับมาเจอก็คือมีการล่องรอยของการรื้อกระจก แล้วก็เอาไปแต่เฟรมที่เป็นอลูมิเนียมครับ เอาไปเหลือกระจกกับส่วนประกอบทิ้งไว้ที่นี่ ครับ